กลางคืนในป่าลึก เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ เสียงแมลงดังระงมรอบตัว แต่ทันใดนั้น มีเสียง กอง ก่อย กอง ก่อย ดังมาจากความมืดข้างหลัง ใครบางคนเล่าว่า ถ้าได้ยินเสียงนี้ อย่าขยับ อย่าหลับตา และที่สำคัญที่สุด อย่าปล่อยให้มันเห็นเท้าคุณ เพราะถ้ามันเห็น มันจะกระโดดเข้ามา แล้วดูดเลือดจากหัวแม่เท้าของคุณจนหมดแรง นั่นคือ ผีป่า สิ่งลึกลับที่เล่าขานกันมาหลายร้อยปี ในหมู่พรานและชาวบ้านทางภาคเหนืออีสานของไทย ตำนานนี้เริ่มต้นจากยุคที่มนุษย์ยังเข้าออกป่าด้วยเท้าเปล่า ไม่มีไฟฉาย ไม่มีเครื่องนอน ไม่มีโทรศัพท์ ทุกอย่างมีแค่เสียงและความมืด ชาวบ้านเชื่อว่า ผีป่าคือวิญญาณของคนตายที่อดอยากในป่า กลับมาหากินเลือดคน มันมีขาเดียว กระโดดไปมา ส่งเสียงกองก่อยทุกครั้งที่แตะพื้น และมักจะออกหากินตอนดึก ในหลายพื้นที่ของลาวและไทยตอนบน ผีป่าชนิดนี้ถูกเรียกต่างกัน เช่น ผีกองก่อย ผีขาเดียว หรือในบางตำนานภาคเหนือ เรียกว่า ผีกะปอดกะแปด บางคนเชื่อว่ามันไม่ใช่วิญญาณ แต่เป็นสัตว์ลึกลับในป่าที่มีลักษณะคล้ายคน บางตำนานว่า ผีกองกอยมีผิวเทา ตัวเล็ก ผมยาวรุงรัง กระโดดด้วยขาเดียว เพราะอีกข้างหักตั้งแต่ตอนตาย มันจะดูดเลือดที่นิ้วเท้า โดยเฉพาะหัวแม่เท้า เพราะนั่นคือจุดที่เลือดไหลแรงที่สุดของร่างกาย แต่คำถามคือ มันมีอยู่จริงไหม หรือทั้งหมดเป็นเพียงจินตนาการของคนกลัวป่า ในแง่วิทยาศาสตร์และจิตวิทยา ตำนานแบบนี้มักเกิดขึ้นจากกลไกของสมองในภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น ลองนึกภาพพรานป่านอนอยู่ในกระท่อมไม้กลางดึก ได้ยินเสียงลม เสียงสัตว์ เสียงกิ่งไม้กระแทกพื้น ร่างกายเหนื่อย อุณหภูมิลดลง เลือดไปเลี้ยงปลายนิ้วน้อยลง หัวแม่เท้าชา สมองในสภาวะง่วง อาจสร้างภาพหลอนสัมผัส เหมือนมีบางอย่างมากัด หรือดูดเลือดจากเท้า และเมื่อร่างกายสะดุ้ง เสียงตุบๆของหัวใจและกล้ามเนื้อกระตุก อาจถูกรับรู้เป็นเสียงกองก่อยในความเงียบของป่า อีกทฤษฎีหนึ่งจากนักชีววิทยา ระบุว่า เสียงกองก่อยอาจมาจากสัตว์ปีกกลางคืน เช่นนกฮูก หรือนกเค้าแมวบางชนิด เวลามันกระโดดลงพื้นเพื่อจับสัตว์เล็ก เสียงจะดังตุบๆ และเมื่อสะท้อนในป่าทึบตอนกลางคืน จะคล้ายเสียงสิ่งมีชีวิตกระโดดด้วยขาเดียวจริงๆ ส่วนรอยกัดที่นิ้วเท้า ในบางพื้นที่พบว่าเป็นฝีมือของค้างคาวดูดเลือด โดยเฉพาะในเขตภูเขาและป่าดิบ พวกมันจะกัดผิวหนังบริเวณเท้า เพราะเป็นส่วนที่เปลือยเปิด แล้วดูดเลือดปริมาณเล็กน้อย โดยไม่ให้เหยื่อตื่น จึงอาจเป็นที่มาของความเชื่อว่า ผีกองกอยดูดเลือดเท้า แต่ถ้าทั้งหมดเป็นแค่สัตว์ ทำไมผู้คนจำนวนมากถึงบอกว่าเห็นมันจริงๆ หลายคำบอกเล่ามีรายละเอียดตรงกัน จนน่าขนลุก ผิวสีเทา ขาเดียว กระโดด ส่งเสียงกองก่อย และกลิ่นคาวเลือด จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า collective illusion ภาพหลอนร่วมกันของกลุ่มคนที่เชื่อในสิ่งเดียวกัน เมื่อคนกลุ่มหนึ่งอยู่ในสภาวะหวาดกลัวเหมือนกัน สมองจะเติมภาพเพื่ออธิบายสิ่งที่ไม่เข้าใจ จนในที่สุด ภาพลวงตากลายเป็นความจริงทางสังคม แต่ก็มีอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งของคนที่อยู่ในป่าจริงๆ พรานบางคนยืนยันว่า ผีกองกอยไม่ใช่ภาพหลอน ไม่ใช่สัตว์ แต่มันคือ วิญญาณของผู้ตายที่ไม่ได้รับการส่งกลับโลกมนุษย์ มีตำนานหนึ่งเล่าว่า ในสมัยโบราณ มีพรานคนหนึ่งเข้าไปล่าสัตว์ในป่าลึก แต่เขาผิดคำสัญญากับเจ้าป่า ตัดไม้ในเขตหวงห้าม ล่ากวางที่มีลูกอ่อน สุดท้ายเขาถูกสัตว์ทำร้ายจนตายกลางป่า วิญญาณของเขาไม่ได้ไปไหน จิตสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความหิว ความเจ็บ และความกลัว กลายเป็นผีกองก่อย วนเวียนดูดเลือดคนที่เดินเข้ามาในป่าคืนนั้น ไม่ว่าคุณจะเชื่อฝั่งไหน เรื่องนี้สะท้อนความจริงทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งคือ มนุษย์กลัวสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และป่าคือพื้นที่ที่มนุษย์ควบคุมไม่ได้โดยสมบูรณ์ มันมีเสียงที่เราไม่เข้าใจ มีเงาที่เราไม่เห็น และมีความมืดที่ทำให้สมองจินตนาการเกินเรื่อง ในทุกวัฒนธรรมทั่วโลก ผีป่าหรือวิญญาณแห่งธรรมชาติ ปรากฏอยู่เสมอ ญี่ปุ่นมีเทงงุ ลาว มีผีกะ แอฟริกา มีโตโคโลเช วิญญาณเตี้ยขาเดียวที่กระโดดในยามดึก แม้แต่ยุโรปยุคกลางก็มีเรื่องเล่า woodland demon สิ่งมีชีวิตที่ลักพาตัวคนในป่าไป จิตวิทยาวัฒนธรรมเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า archetype of the wild รูปแบบร่วมของความกลัวธรรมชาติที่อยู่ในใจมนุษย์ทุกคน แต่ถ้ามองในมุมของความเชื่อไทย ผีป่าไม่ใช่ผีชั่วร้ายเสมอไป มันคือผู้เฝ้าธรรมชาติ คนโบราณเชื่อว่าการกลัวผีป่าคือการสอนให้เคารพป่า ไม่ตัดไม้พร่ำเพรื่อ ไม่ล่าสัตว์โดยไม่จำเป็น ไม่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในธรรมชาติ เพราะเมื่อมนุษย์ลืมเกรงกลัว เราจะเริ่มทำลายทุกอย่างรอบตัวโดยไม่รู้ตัว ตำนานผีกองกอยจึงอาจเป็นเครื่องมือของวัฒนธรรม ที่ช่วยปกป้องสมดุลของธรรมชาติ ด้วยความกลัว ความกลัวที่คนรุ่นก่อนสร้างขึ้น เพื่อให้คนรุ่นหลังระวัง ระวังการเดินในป่าโดยประมาท ระวังการหลับโดยไม่ก่อไฟ ระวังแม้แต่เท้าของตัวเอง เพราะอาจมีบางอย่างรออยู่ในความมืด และในทางจิตวิญญาณ ผีป่าอาจไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่มันอาจอยู่ในใจเราเอง เสียงกองก่อยที่ได้ยินกลางดึก อาจไม่ใช่เสียงของวิญญาณ แต่มันคือเสียงของจิตสำนึก ที่เตือนให้เราหยุด เตือนให้เรารู้ว่าเรายังไม่เข้าใจธรรมชาติของโลกใบนี้ดีพอ เพราะในความเป็นจริงแล้ว ธรรมชาติไม่เคยตั้งใจทำร้ายมนุษย์ แต่มนุษย์ต่างหากที่บุกเข้ามาในพื้นที่ของมัน และเมื่อเราเริ่มกลัวในสิ่งที่เราไม่เคยเคารพ สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นผีในใจเราทันที ดังนั้น ครั้งต่อไป ถ้าคุณเดินป่า แล้วได้ยินเสียงกองก่อย อย่าพยายามหนี อย่าหลับตา แค่หยุด ฟัง และถามตัวเองเบาๆ ว่า นี่คือผีป่า หรือคือธรรมชาติที่กำลังเตือนให้เรารู้จักกลัวอย่างมีสติกันแน่ เสียงลมพัดผ่าน เสียงกิ่งไม้ขยับเบาๆ เสียงกองก่อย ดังแว่วมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ คุณอาจไม่กลัวมันอีกแล้ว เพราะคุณเข้าใจแล้วว่า บางที ผีก็ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในป่า แต่มันคือเงาในใจคนที่ยังไม่รู้จักธรรมชาติของความจริง อย่าปล่อยให้มันเห็นเท้าคุณ เพราะบางทีมันอาจไม่ได้อยากดูดเลือดก็ได้ แต่มันแค่ต้องการเตือนว่า คุณกำลังเดินล้ำเขตของธรรมชาติอยู่